คุกชีวิต คือความคิดที่ขังจิต ให้หมดอิสรภาพ อาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม
วันนี้ก็ตั้งใจที่จะ พูดธรรมะให้กับคนที่ สนใจฟัง ผมเป็นผู้พูดท่านผู้ฟังก็เป็นผู้ฟัง มีความตั้งใจว่า จะพูดให้ฟัง สำหรับคนที่รักในการฟัง โดยเฉพาะเรื่องที่พูดเนี่ย เป็นเรื่องธรรมะเป็นเรื่องแง่คิด เกี่ยวกับทางธรรมะ ที่จะเป็นแนวทางในการนำเอาไปปฏิบัติ เป็นเรื่องของตัวเรา เป็นเรื่องของชีวิตของเราเป็นเรื่องปัจจุบัน ซึ่งบางวันบางคนเนี่ย อาจจะตรงจิตตรงใจก็ได้ในสิ่งที่ ผู้พูดพูดให้ฟังโดยเฉพาะพูดเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย จะเรียกว่า เป็นสิ่งที่ถนัด เป็นอาชีพที่เราจะต้องช่วยเหลือกัน นอกจากที่เราจะช่วยเหลือกันในการพูดให้ฟังแล้ว เราก็ต้องมีการทำตัวอย่างให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้คนใกล้ชิดใกล้ตัวได้สัมผัสอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะผู้พูดก็ได้ใครก็ได้ สามารถทำหน้าที่อย่างนี้ได้ เพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นหลักสากล เป็นสิ่งกลางๆไม่ผูกขาด สำหรับ ใคร ศาสนาใดลัทธิใด เชื้อชาติใด ก็สามารถที่จะนำธรรมะเนี่ยทำเอาไปปฏิบัติได้การปฏิบัติธรรมเนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการฝึกที่จะมาดูแลตัวเอง มาสนใจกับตัวเราเอง สนใจเพื่อจะแก้ปัญหาตัวเราเอง ให้พ้นจากความทุกข์ ปฏิบัติเนี่ยก็คือการกระทำ เป็นคำกลางๆนะ เป็นการกระทำ อาจจะทำในสิ่งที่เลวร้ายก็ได้ แต่ทางตรงข้ามอาจจะทำที่ถูกต้องเป็นการกระทำที่ถูกต้องและก็ดีงามได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ย คำว่าธรรมะเนี่ย ความหมายที่เด่นชัดก็คือ ธรรมะ คือความถูกต้อง และก็ดีงามด้วย มีความถูกต้องมีความดีงามอยู่ในตัวเขาเสร็จ ถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเนี่ย มันก็แก้ปัญหาได้ ถูกต้องและก็ถูกธรรม ถูกทำนองกลองธรรม มันก็แก้ปัญหาจิตปัญหาใจเรา ไม่ให้เป็นทุกข์ได้ แม้ว่าบางทีร่างกายเราเนี่ย เป็นทุกข์แสนสาหัส อย่างเช่นว่า เรามีความทุกข์ อาจจะเป็น ทุกข์ทางกาย หรือทุกข์ทางจิตก็ได้ ทุกข์ทางกายนี่อาจจะเกิดจาก ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความชรา หรือความตายที่จะมาถึงเรา อันนี้เราเป็นทุกข์ทางกาย แต่ทุกข์ทางกายนั้น มันก็มีผล ทำให้จิตใจเราเนี่ย เป็นทุกข์ได้เหมือนกัน ถ้าจิตเราขาดสติ ไปยึดมั่นถือมั่นว่า ไอ้ทุกข์ทางกายนี่เป็นเรา เราเป็นผู้ทุกข์ จิตก็จะพลอยเป็นทุกข์ไปด้วย แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญา เราจะรู้เท่าทันในทุกข์ทางกาย โอ้นี่เป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของกายเขาจิตเราเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ที่ รับรู้รับทราบเอาไว้ จิตทำหน้าที่รู้ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น แค่เพียงรู้ว่ากายเป็นอะไรแล้วก็ปล่อยวางกายไปซะ ดูแลเขา ตามสมควรแล้วก็ปล่อยวางเขาไปให้เขาเป็นอย่างกาย อย่างเงี้ยจิตมันก็พ้นจากความทุกข์ทางกายได้ ทุกข์ทางกายก็ไม่สามารถที่จะ มาเบียดเบียนจิตใจให้เป็นทุกข์ได้ เรามีวิธีการแบ่งแยก ก็หมดปัญหาไปเรื่องของร่างกายนะก็ดูแลรักษากันไป หายก็ดีถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยเป็นการรักษาจิต ไม่ให้ทุกข์เพราะร่างกายเป็นต้นเหตุแต่ทุกข์ทางจิตเนี่ย ดูจะมีทีท่าว่า ทุกข์มากกว่า เพราะบางคนเนี่ย ร่างกายเนี่ยก็ไม่เป็นทุกข์หรอก อ๋อเป็นปกติดีอยู่นะไม่เป็นทุกข์หรอกแต่ว่าจิตใจ ยังเป็นทุกข์อยู่ ทุกข์ทางจิตอาจจะเป็นเพราะว่า มีอารมณ์ มากระทบ จิตกระทบใจเรา ให้เกิดความเครียด และเกิดจากความคิด ที่เราได้รู้เรื่องราวต่างๆจากสิ่งภายนอก จากคนรอบตัวเรา ทำให้ใจเราเนี่ย พลอยเครียดไปด้วย พลอยทุกข์ไปด้วย ความเครียดเข้ามาสู่จิตแล้ว ความเครียด คือความผิดปกติของจิต จิตที่เป็นปกตินั้น มันก็สบายสบายดีอยู่นะ มันจะไม่เครียดแต่ว่ามีอารมณ์มากระทบปั๊บพอจิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นว่า เป็นตัวเป็นตนของเรา จิตมันก็เกิดความเครียดทันทีเลย เนี่ยทุกข์แหละ อันนี้คือปัญหา เนี่ยย่อมเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนนะแต่ว่า ปัญหาอยู่ที่ว่า เวลามีเรื่องราวมากระทบจิตกระทบใจแล้ว เรามักจะขาดสติ มันจะปล่อยจิตปล่อยใจเราเนี่ย ให้ไปหมกมุ่น ครุ่นคิด อยู่ในอารมณ์ที่ทำให้เราเครียด ปล่อยจิตปล่อยใจให้ตกจมอยู่ในความคิด ไม่ยอมถอนจิตถอนใจเราเนี่ย ให้ออกจากอารมณ์นั้น คิดวกวนเวียนเช้าสายบ่ายเย็น ถึงในยามค่ำคืนเนี่ย เราก็นอนไม่หลับเพราะความคิดเหล่านี้ มันมา บีบคั้นจิตใจเราให้เป็นทุกข์ แล้วยิ่งคิดเนี่ย เราก็ยิ่งตอกย้ำจิตใจเราให้เป็นทุกข์หนักยิ่งขึ้น คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ย ใจเราก็เลยหมดอิสรภาพเลย ที่หมดอิสรภาพเพราะว่าใจเราเนี่ย ขาดสติ ปล่อยจิตปล่อยใจให้ติดคุกของความคิด เมื่อติดคุกของความคิด จิตมันก็หมดอิสรภาพเห็นไหมมันก็เป็นทุกข์อ่ะเพราะความคิดเนี่ย ความคิดจะเรียกว่าเป็นคุกขังใจก็ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งถูกขังลึกเข้าไปทุกทีทุกที ก็ไม่เป็นไรหรอก เรายังมีวิธีการนะ เนี่ยคนที่กำลังติดคุกของความคิด ติดคุกทางจิตทางใจนั้นเรายังมีทางออก อิสรภาพยังมีกับเราอยู่เสมอๆ ให้เรา รู้จักแก้ปัญหาจิตปัญหาใจเรา อย่างเช่นว่าเวลาเราเกิดความทุกข์เกิดความเครียดเพราะความคิดเนี่ยอย่าเพิ่งไปแก้ปัญหาในเรื่องราวที่เราเป็นทุกข์อยู่ อย่าเพิ่งไปสนใจกับเรื่องราวนั้น เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นขณะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะแก้ไขไม่ได้นะในขณะนั้น อย่าเพิ่งไปสนใจมัน เมื่อจิตมันเครียดจิตมันทุกข์ เราก็ต้องรู้จักที่จะผ่อนคลาย เราคลายเครียด ให้จิตเราเนี่ยมันผ่อนคลายสักหน่อย มีวิธีหลายอย่าง เราจะเรียกว่าเปลี่ยนอารมณ์ก็ได้เห็นไหม เปลี่ยนอารมณ์เนี่ยจากอารมณ์เครียด มาเป็นอารมณ์คลาย มีมากมาย ไอ้การรู้จักเปลี่ยนอารมณ์เนี่ย เท่ากับเป็นการ สอนจิตเราหรือย้ายจิตเราเนี่ย ให้ปล่อยวางความคิดนั้นซะปล่อยวางความคิดที่ทำให้เครียดมาจับอารมณ์ใหม่ จับอารมณ์ใหม่ที่เป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลสักหน่อย อารมณ์เป็นกุศลเนี่ยจิตจะเบานะ ไปทำอะไรก็ได้ที่เป็นกุศล ช่วยผู้อื่น ช่วยส่วนรวมใช่ไหม ใจเรารู้สึกสบายๆอารมณ์ที่เป็นกุศลเนี่ยนะ มันทำให้ใจเราเบา ทำให้ใจเราผ่อนคลาย มันก็จะสบาย จิตเราก็จะหลุดออกมาจากอารมณ์ที่เราเครียดได้ สังเกตดูในเวลาเรา ทำอะไรให้คนอื่นเขามีความสุขช่วยเหลือเขาให้เขามีความสุข เขามีความสุขเนี่ยใจเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยเห็นไหม เราช่วยเหลือเขา เท่ากับช่วยเหลือตัวเรา เขามีความสุขมากเท่าไหร่ ช่วยเหลือให้เขามีความสุขมากเท่าไหร่ ใจเราก็มีความสุขมากเท่านั้นใช่ไหม อารมณ์ที่เป็นกุศลใช่ไหม ทำให้เรามีความสุขได้จิตจะเบา แต่ในทางตรงข้ามถ้าเราไปเปลี่ยนอารมณ์ ผ่อนคลายความเครียดทางจิต โดยการไปทำอบายมุขซึ่งเป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลนะ จิตเราก็จะหนักทันทีเลย บางทีจะเพิ่มความเครียด ให้จิตใจเรามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวความทุกข์นั้นก็จะหลุดออกไปจากจิต อย่างไปทิ้งเลย มันก็เหมือนอย่างกับ เรา เลี้ยงเด็ก เวลาเด็กเขาร้องไห้อ้อนโยเย นะดูทำท่าจะดื้อ จะไม่เชื่อฟังเรา ถ้าเราพาเด็กไปเที่ยวซะ ไปดูสิ่งโน้นสิ่งนี้เป็นการ ผ่อนคลายเขาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากอารมณ์ที่เขากำลังร้องไห้โยเยไปรับอารมณ์ใหม่หรือซื้อสิ่งที่เขาถูกใจหาของเล่นให้เขาหรือหาขนมอร่อยๆเขาทานเนี่ย เขาก็จะหายอ้อนหายร้องไห้ หายโยเยก็ได้ นั่นแหละคือเด็ก ใจเราก็เหมือนกัน ใจเราเนี่ยเปรียบเสมือนเด็กนะ เหมือนเด็กน้อยที่เราต้องคอยดูแล เราต้องรู้เท่าทันจิตเท่าทันใจเรา รู้จักเปลี่ยนอารมณ์ให้กับจิตกับใจเราเนี่ย เท่ากับเป็นการพาจิตออกจากคุกที่มันขังเอาไว้ มันก็จะปล่อยวางความคิดได้ใจเราก็จะสบายนะมันเหมือนเด็กๆอ่ะจิตใจเราต้องคอยเฝ้าดูแลอยู่ แต่ว่าอันนั้นเป็นเพียงแค่ผ่อนคลาย ในขั้นต้นๆแต่ต่อมาเนี่ย เราต้องรู้จักแก้ปัญหาให้มันเด็ดขาดไปเลย ก็ต้องอาศัยการคลายทุกข์คลายเครียด ด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย คือการมีสติฝึกสติเอาไว้ สติเนี่ยจะทำหน้าที่ รู้เท่าทันอารมณ์ของเรา รู้เท่าทันความคิด ที่มันทำให้จิตเราเนี่ยต้องเครียดต้องทุกข์แค่เพียงมีสติรู้เนี่ยแค่รู้เท่าทันเนี่ยก็คือตัวสติแหละสติคือการระลึกรู้รู้ทัน ถ้ารู้ทันแล้วบางทีมันยังปล่อยวางไม่ได้นะเห็นไหมเพราะบางคนบางทีรู้ว่าเราโกรธเราเครียดเราทุกข์ บางทีมันก็ยังโกรธยังเครียดยังทุกข์ อันนี้ก็ดีแล้วนะเรายังมีสติรู้เท่าทัน ซึ่งสมัยก่อนที่เราไม่เคยมีสติเลย เวลามีอารมณ์ทุกข์เข้ามากระทบ เราก็เป็นทุกข์ไปกับอารมณ์เหล่านั้นเห็นไหม ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แต่ต่อมาเนี่ยเรา เข้าใจเรื่องสติ มีการเจริญสติอยู่เสมอๆเราเริ่มรู้เท่าทันแล้ว เราก็ยกระดับจิตใจมารู้เท่าทันอารมณ์ การรู้เท่าทันอารมณ์ด้วยสติบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดปัญญานะ เกิดปัญญา เห็นอารมณ์เห็นความคิด ตามที่มันเป็นจริง โอ้ยความคิดเนี่ย อารมณ์ต่างๆเนี่ย มันมีความไม่แน่นอนหรอก มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครคิดไม่มีใครเครียดได้ทั้งวันทั้งคืนหรอก มันมีช่วงที่ผ่อนคลายได้เหมือนกันนะถ้าเรามีสติเราจะเห็นว่า ไอ้ความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ในคิดในเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่มันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันก็คิดมากเดี๋ยวมันก็หยุดคิดนะ อันนี้เป็นเรื่องของจิตที่มันทำหน้าที่กับความคิดนะ จะรู้ความจริงเนาะบางทีจิตมันอยากจะคิดมันก็คิดมันเบื่อคิดมันก็ปล่อยของมันเอง เราจะเข้าใจเรื่องของจิตเข้าใจเรื่องของความคิด จะเริ่มรู้ทันตอนนี้พอรู้ทันแล้วเราเข้าใจแล้วปล่อยวางมันได้ ไม่ยึดติดในความคิดเนี่ย ก็เท่ากับว่า เราเกิดปัญญาแล้วนะ ปัญญาเนี่ยมันจะมาที่หลังนะ สติเนี่ย รู้เท่าทันก่อน แล้วเกิดปัญญารู้ความจริงแล้วก็สามารถปล่อยวางความคิดยิ้มออกมาได้เลย บางทีเรื่องราวเนี่ยมันคิดตั้งแต่เช้าเย็นๆโอ้ไม่ได้คำตอบสักทีแต่พอคิดแล้ว เรามีสติรู้ทันเนี่ย มันเกิดปัญญาเนี่ยก่อนจะหลับจะนอนบางทียิ้มออกมาได้เลยมันปล่อยวางอารมณ์ได้ สบายแล้วสบายใจแล้วอันนี้มันเป็นการทำงานของสติที่สั่งสมตัวกันบ่อยๆขึ้นเจริญบ่อยๆขึ้นเนี่ยมันเกิดปัญญามันปล่อยวางความคิดได้ มันเป็นประโยชน์ทำให้เราฉลาดในความคิด ฉลาดในอารมณ์ คนที่มีสติอยู่เสมอๆเนี่ย จะฉลาดในอารมณ์นะฉลาดในความคิดรู้จักให้กำลังจิตกำลังใจของเรา รู้จักคิดในสิ่งที่ทำให้จิตเนี่ยมีความสดชื่นผ่องใส แล้วก็รู้จักปล่อยวางความคิด ที่ทำให้จิตเรานี่เศร้าหมองหมกมุ่นหรือเป็นทุกข์เขาเรียกว่าฉลาดในอารมณ์ฉลาดในความคิด ที่เกิดขึ้นกับจิตกับใจของเรา ให้กำลังใจตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉลาดเฉพาะว่า ตัวเราอย่างเดียวหรอกมันฉลาด ที่จะรู้เท่าทันความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะ ฉลาดในอารมณ์ของผู้อื่นเข้าใจผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจผู้อื่นได้เมื่อไหร่แล้วก็ความสัมพันธ์อันดีเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อกัน ทั้งคนใกล้ตัวเรา ทั้งคนห่างตัวเรา เราสามารถให้กำลังใจเขาได้เห็นไหมช่วยเหลือเขาได้เพราะเราฉลาดในอารมณ์ตัวเองแล้วก็ฉลาดในความคิดในอารมณ์ผู้อื่นได้ด้วย อันนี้เป็นประโยชน์ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ถ้าเราเข้าใจเขา เพราะฉะนั้นในยามที่เรามีความทุกข์มีความเครียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนี่ยให้เรามีความรู้สึกที่จะผ่อนคลายเขา ช่วยเขาผ่อนคลายเขา เปลี่ยนอารมณ์ การเปลี่ยนอารมณ์นี่เท่ากับเป็นการปล่อยวางความคิดไป จิตก็จะเบา เมื่อเปลี่ยนอารมณ์ได้แล้วเนี่ยต้องมีสติมีสติเจริญสติ ให้รู้เท่าทัน ให้รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ สติเนี่ยจะช่วยปล่อยจิตปล่อยใจเราเนี่ย ให้เป็นอิสรภาพจากความคิดที่เป็นคุกขังจิตขังใจเราเมื่อจิตเราเป็นอิสรภาพเนี่ย เราก็จะไม่มีทุกข์นะจิตก็จะสบายมีแต่ความผ่อนคลาย เพราะฉะนั้น ชีวิตเราเนี่ย มันมีเรื่องของกายเรื่องของจิต ถ้าเรามีความทุกข์เข้ามาครอบงำจิตใจเราจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อย่าลืมสติ ขอให้นึกถึง พระสติเข้าไว้ พระสติเนี่ยจะช่วย ดึงจิตดึงใจเราเนี่ยให้พ้นจาก คุกของความคิดคุกของอารมณ์ให้เป็นอิสรภาพ เมื่อเรานึกถึงพระสติเมื่อไหร่แล้วก็เราจะมี ที่พึ่งทางใจ